ดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาตัวช่วยอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่ช่วยลดน้ำหนักตัวลดเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ควรทานตอนเช้าทุกวันนะคะ เพื่อช่วยในการเร่งการเผาผลาญมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ค่ะ เราไปดูตัว
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมน้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิน้ำอุ่นควรอยู่ที่ประมาณนะคะ สี่สิบถึงห้าสิบ องศานะคะ เราก็เทน้ำอุ่นลงไปเลยค่ะ อุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิต่ำก็ไม่สามารถจะเร่งการเผาผลาญได้นะคะ เตรียมมะนาวนะคะ เป็นมะนาวออร์แกนิกนะคะ ให้ฝานมะนาวเป็นแว่นบางๆนะคะ สักประมาณสองแว่นนะคะ เป็นแว่นลักษณะอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สักประมาณสองแว่นนะคะ นะคะ ประมาณสองแว่นอย่างนี้นะคะ และใส่ไปทั้งเปลือกนะคะ โดยที่ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นมะนาวออร์แกนิก แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ แช่ด้วยเบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แช่ทิ้งไว้นะคะ นาที และนำไปดื่มนะคะ โดยวิธีการดื่มนะคะ ค่อยๆจิบนะคะ ทีละนิดนะคะ เพราะจะเร่งการเผาผลาญพลังงานนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของตัวนี้กันค่ะ ว่าช่วยเร่งเผาผลาญได้จริงไหม และจริงอย่างไรค่ะ
ค่ะ การดื่มน้ำอุ่นนะคะ ก็ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ และช่วยให้ผอมเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่านะคะ การดื่มน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีนะคะ เราควรทำกันนะคะ อุ่นจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้อย่างไรนะคะ การดื่มน้ำอุ่นเข้าไปจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น จึงเกิดการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะคะ การดื่มน้ำอุ่นยังช่วยให้กระบวนการเมตาบอลิซึมทำงานหนักขึ้น ทำให้ระบบเผาผลาญไขมันทำงานได้ดีขึ้นตามด้วยนะคะ ซึ่งการดื่มน้ำอุ่นตอนไหนนะคะ ที่จะเร่งการเผาผลาญได้ดีมากที่สุด การดื่มน้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญ ควรดื่มในช่วงเช้านะคะ หลังตื่นนอน เพราะหลังตื่นนอนเป็นช่วงที่ท้องว่างนะคะ น้ำอุ่นจะช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้ลำไส้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นในช่วงเช้า และระบบย่อยก็ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป ทั้งยังใช้พลังงานในกระบวนการย่อยน้อยลงด้วย แถมเมื่อลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น ก็ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ในตัว ทำให้พุงยุบอุจจาระตรงเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งการดื่มน้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญที่ดีนะคะ ควรดื่มน้ำอุ่นคู่กับมะนาวค่ะ เพราะในมะนาวนั้นมีวิตามินซีสูงนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าวิตามินซีนั้นช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ โดยคนที่ได้รับวิตามินซีในระดับที่พอเหมาะ จะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าคนได้รับวิตามินซีต่ำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ และเมื่อดื่มคู่กับน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยยิ่งเผาผลาญให้มากยิ่งขึ้นคูณสองนั่นเองค่ะ และหลักการการดื่มง่ายๆเลยนะคะ ก็หนึ่งนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหลังตื่นนอนตอนเช้า โดยให้น้ำอุ่นมีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิผิวหนัง คืออุณหภูมิน้ำอุ่นควรอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ดื่มอย่างน้อยๆตอนเช้า หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ สองนะคะ ค่อยๆดื่มเพื่อกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในอย่างช้าๆ อย่าดื่มอย่างรวดเร็วนะคะ ทีเดียวหมดแก้วแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าดื่มทีเดียวหมดแก้วเลยเนี่ยจะไม่ช่วย
คือน้ำนะคะ เราจะต้องใช้น้ำร้อนนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศานะคะ และวิธีจิบนะคะ เราต้องค่อยๆจิบนะคะ แล้วตัวช่วยตัวที่สองค่ะ ที่จะช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ เป็นสูตรน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ในการลดน้ำหนักนะคะ ตัวที่สองที่ช่วยในการเร่งการเผาผลาญ นั่นคือใบสะระแหน่ค่ะ เราใส่ประมาณสี่ใบนะคะและเราทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ อยู่ประมาณ สิบ นาทีแล้วเราค่อยมาจิบนะคะ นี้แล้วลดน้ำหนักอย่างไรคะ
ค่ะ ซึ่งการทานน้ำอุ่นเป็นประจำนะคะ มีประโยชน์อย่างไรค่ะ หนึ่งค่ะ ช่วยป้องกันอาการบวมน้ำและความอ้วนจากไขมันสะสมค่ะ การดื่มน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยรักษาอุณหภูมิในร่างกาย และเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญอาหารนะคะ และขยายหลอดเลือดจึงช่วยป้องกันอาการดังกล่าวได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สอง ผู้หญิงอย่างเราชอบค่ะ โดยเฉพาะคนลดน้ำหนักค่ะ ช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้นนะคะ การดื่มน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยกระตุ้นความรู้สึกอบอุ่นที่เยื่อเมือกในช่องปากค่ะ เพิ่มความเร็วในการไหลเวียนเลือดไปยังกระเพาะอาหาร ซึ่งจะส่งผลสัญญาณนะคะ ให้สมองรับรู้ว่าต้องอิ่มแล้วนะตอนนี้ จึงลดการกินอาหารส่วนเกินได้ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายเลยค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคค่ะ การดื่มน้ำอุ่นนะคะ จะป้องกันอาการเลือดข้นกว่าปกติ จึงไม่เป็นต้นเหตุแพร่กระจายของแบคทีเรียในร่างกาย และยังช่วยเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวที่ร่างกายแข็งแรงป่วยยากนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็มาทำน้ำอุ่นกับสะระแหน่กันค่ะ สะระแหน่นะคะมีสรรพคุณนะคะ กระตุ้นการเผาผลาญค่ะ กินน้ำมันระเหยที่เย็นสดชื่นจะทำให้สมองตื่นตัวตลอดเวลา ยิ่งส่งเสริมการเผาผลาญได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลองทำกันดูค่ะ
จะไปดูแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะคะ และที่สำคัญไม่โยโย่ด้วยนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ เป็นไงมั่งคะ หลังจากดูทั้งสองตัวมาแล้ว ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากและใช้เวลาไม่นานค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ